วัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเช้านี้นะครับอาจารย์ดี้จะพามาเดินดูบ้านนะครับที่เป็นทั้งบ้านแล้วก็ที่ทำงานแล้วก็จะมาบอกตัวเลขนะครับที่อาจารย์ดี้จ่ายในการซื้อเฟอร์ไปทั้งหมดนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นชั้นล่างนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บของอะไรนะครับก็อยากจะถ่ายให้เห็นกันแบบสดๆเรียวๆเลยนะครับมุมนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นดูหนังนะครับด้านนอกก็เป็นเฉลียงนะครับเช้าๆนะครับก็บรรยากาศดีเลยนะครับโซฟานี้อาจารย์ดี้ก็ซื้อมาจาก Index นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับตอนแรกมันลดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจสักทีนะครับพอไปอีกทีนึงอ้าวขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับส่วนโต๊ะกลางนะครับเป็นจาก Index เหมือนกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะส่วนพรมนะครับก็เป็นของน้องอันกุ๊กนะครับแฟนอาจารย์ดี้นะฮะเป็นของเก่านะครับที่มีอยู่แล้วโต๊ะทีวีนะครับก็ Index เหมือนกันนะครับก็ประมาณ สองพัน นะครับเดี๋ยวมาเปิดไฟหน่อยนะครับ อ่าเพราะอาจารย์ดี้ค่อนข้างที่จะชอบแสง warm นะครับแสง warm มันรู้สึกทำให้เราผ่อนคลายนะครับ ทีนี้มาดูมุมทำงานบ้างนะครับอ่ามุมทำงานนะครับโดยโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะที่ทั้งทำงานและกินข้าวนะครับอาจารย์ดี้ก็ adapt นะครับจริงๆมันไม่ใช่โต๊ะกินข้าวเลยนะครับมันเป็นโต๊ะประชุมนะครับอ่าที่เป็นโต๊ะประชุมนะครับขนาดกี่คนแปดคนนะครับอ่าสามแล้วก็หัวท้ายนะครับอาจารย์ดี้ก็ adapt นะครับมาทำเป็นโต๊ะกินข้าวไปเลยนะฮะ ก็ทั้งนั่งกินข้าวแล้วก็นั่งทำงานได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นมุมทำงานนะครับมุมทำงานของอาจารย์ดี้เองนะครับวันๆก็จะนั่งอยู่แต่โต๊ะคอมนะครับเก้าอี้นะครับก็ซื้อมาจากที่ไหนละเก้าอี้ก็ซื้อมาจากโฮมโปรนะครับ สองพัน กว่าบาทส่วนโต๊ะนะครับเคยซื้อไว้นานแล้วนะครับโกบอนนะครับราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับสองตัวอ่าแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้นะครับก็เป็นเก้าอี้ทำงานนะครับแบบสุขภาพนะครับอาจารย์ดี้ก็ซื้อมาจาก Index นะครับตัวนี้ก็ประมาณ แปดพัน นะครับมันจัดโปรตอนนั้น ก็กัดฟันนะครับซื้อมาทีเดียวเลยนะฮะบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับตื่นมานะครับแล้วก็จะเก็บพวกข้าวของที่มันรกๆนะครับตอนนี้ <laughs> นี่นะครับไม่ได้เตรียมไม่ได้เก็บกวาดอะไรก่อนเลยนะครับนี่ก็ตั้งกันอย่างนี้เลยครับอ่านี่ อ่านี่เนี่ยเมื่อเช้านะครับชงกาแฟดำนะครับแล้วก็ทำขนมปังกินนะครับไม่ได้ทำข้าวต้มไม่ได้ทำแซนด์วิชอะไรนะครับเพราะว่าขี้เกียจอ่านี่ให้ดูบรรยากาศนะครับโต๊ะนี้นะครับโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับที่สามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะครับนี่เดี๋ยวอาจารย์นี้จะปรับให้ดูนะฮะอ่านี่มันเป็นโต๊ะที่สามารถปรับระดับได้นะครับเอาเก้าอี้ออกก่อน สำหรับคนที่แบบนั่งทำงานนานๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเมื่อยนะครับก็อ่าเปลี่ยนอิริยาบถนะครับเป็นยืนได้นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็ซื้อมาจาก Index เหมือนกันนะครับราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับมันเซลล์นะครับตอนนั้นก็เลยซื้อมาตอนแรกก็กะจะเอามาตั้งโต๊ะคอมนะครับยืนบ้างทำงานบ้างนะครับแต่พอมันมาจัดเข้าเซตนะครับ กลายเป็นว่าสองตัวนั้นนะครับเออมันเข้ามุมนั้นพอดีนะครับโต๊ะนี้ก็เลยแยกนะครับมาตั้งเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับส่วนบนโต๊ะนี้นะครับก็เห็นของวางระเกะระกะก็ไม่ใช่อะไรก็เป็นพวกอุปกรณ์กล้องนะครับเพราะบางทีถ้าอยู่ในตู้นะครับบางทีมันก็หยิบจับอะไรไม่ค่อยสะดวกนะครับก็มาตั้งกองกองไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเก็บนะทีนี้มาดูในส่วนของครัวนะครับครัวตรงนี้ก็ซื้อมาใหม่เหมือนกันนะครับตรงเคาน์เตอร์นะฮะตู้เย็นก่อนตู้เย็นตัวนี้ หมื่นสองพัน นะครับอ่า ส่วนครัวนะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้อ่าตอนซื้อนะครับมันลดราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับรู้สึกชุดนี้นะครับทั้ง ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับมันเป็นตัวโชว์นะครับตอนนั้นแล้วก็ เราก็ไปซื้อตัวโชว์มาเลยเพราะว่ามันลดราคานะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่ซื้อเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นโต๊ะทำอาหารนะครับซื้อมาจากบ้านแอนบียอนนะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย มั้งนะจำไม่ได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาดูหลังบ้านนะครับ หลังบ้านเปิดไปก็จะเป็นโอเพนอย่างนี้นะครับก็มีตากเสื้อผ้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นล้างของนะครับอันนี้ของให้ดูกันเลยนะครับไม่ได้เตรียมอะไรเลยสดๆเลยจริงๆตอนเช้ามันเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าอาจารย์นี่ก็เก็บใส่เครื่องล้างจานไปแล้วนะครับอ่าประมาณนี้อันนี้มาดูเครื่องล้างจานกับเครื่องซักผ้านะครับอ่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่เลยนะครับด้านบนเป็นเครื่องล้างจานนะครับจากเสี่ยวมี่นะครับอาจารย์ที่สั่งในออนไลน์มานะครับราคาประมาณ เจ็ดพัน นะฮะเออ หกพัน หกพัน นะแล้วก็เครื่องซักผ้านะครับเป็นเครื่องซักผ้าเก่าของแฟนนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับของซีเมนต์นานมากแล้วนะครับแล้วก็หนักมากนะอันนี้ อ่าให้ดูบรรยากาศนะครับเพิ่งให้คนมาตัดหญ้าไปนะครับตอนแรกมันรกมากนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะอ่าด้านหลังก็เออโล่งๆนะครับแต่ว่าก็ไม่เคยเดินมาด้านหลังเหมือนกันนะครับเนี่ยมีต้นไม้นะครับร่มรื่นดีไปเดี๋ยวพาเดินไปดูหน้าบ้านนะครับอ่านี่ก็เป็นทางข้างๆบ้านอันนี้ก็เป็นของนะครับจากบ้านเก่านะครับใส่ลังไว้ยังไม่ได้เคลียร์นะครับจริงๆก็อยากจะเก็บทิ้งให้หมดนะครับแต่ก็ กลัวเก็บทิ้งแล้วต้องมานั่งทะเลาะกับแฟนนะว่าทิ้งทำไมคุยกันบ่อยนะเพราะอาจารย์ดี้ชอบเก็บของทิ้งนะครับโดยที่แบบของอะไรที่มันไม่ใช้อาจารย์ดี้ก็จะเก็บทิ้งให้หมดนะครับเพราะว่ามันจะรกบ้านนะมันขี้เกียจจัดนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวจะพาให้ดูหน้าบ้านนะฮะอ่าหน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนู้นก็เป็นห้องนอนนะฮะนู่นห้องนอน อ่าส่วนนี้ก็เป็นทางเข้าหลักนะครับเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นมุมที่อาจารย์ดี้จะตื่นมากินกาแฟตอนเช้านะครับเนี่ยบรรยากาศมันโอเคเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าจากที่จอดรถนะครับซึ่งจะเป็นทางเข้าหลักของบ้านเรานะครับดูดิล็อกยังอ่ะล็อกต้องเข้าทางหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับ ยังมีห้องเก็บของนะครับที่ยังไม่ได้พาไปดูนะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเก็บของด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมเก็บของนะครับนี่นะครับไม่ได้จัดอะไรเลยนะครับก็จะประมาณนี้ที่แขวนเสื้อนะครับก็ได้มาจาก Index เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะซื้อของจาก Index นะครับชั้นวางของนะครับพลาสติกนะฮะนี่ของเต็มเลย ส่วนนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับของจันดี้เกะกะเหลือเกิน อ่ามาดูนะครับใต้บันไดนะครับนี่อันนี้คือใต้บันไดนะครับสามารถใช้เก็บของนะครับทำเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนี่ของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะนี่นะอันไหนไม่ใช้จริงก็อยากจะเก็บทิ้งให้หมดเลย อ่ะโอเค ทีนี้ก็มีตู้นะครับเก็บของตรงใต้บันไดตรงนี้ด้วยนะฮะปุ๊บก็จะมีของนี้ก็จะใส่รองเท้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะครับนี้ก็เอาไว้ใส่เก็บของเหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับชั้นล่างนะครับชั้นบนนะครับยังไม่สะดวกนะครับเพราะว่าแฟนอาจารย์นี่ยังนอนอยู่นะครับ
Crashing the pine on the marble floor. Yeah, put up that sign that read love and joy. Yeah, I want more. Yeah, she want more. Ornaments swirl to the flashing lights. She only will hit to a certain song. Her channel is orange, white flannel thong. Come tag along, come tag along. Crash, love, lost, and a man look left, tiptoe to the fan. Scream, bitch, take off in the jam, skid out, crash now. Get the got a chance, fifteen on a nigga, blue man, blue man, rain dance with a finger on the trigger, eight chance if we playing on.